ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ฉันเครื่องอาร์เซนอลมาแล้ว แล้วมันกำลังจะเก่ง ให้ โอเค ให้ โอ้โอ้ ไม่ห้อยอีกแล้ว โอ้ เซ็งกับไม่ โอเค แป๊บนึงนะ เออ ชึบ โอเค ผมตามมาจากเชนสวย เชนก็เป็นคนดีนะฮะ อ๊บ จะมาไทยปืนโง่นี่ไม่ได้ ปิ้ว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  ดีงับ โอเคงับเลยฮะ อืม อันนี้ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ สวย อ้าว ไอ้นี่กระตุก ชิฟ สวัสดี อะ ดีงับอยากเล่นด้วย โอเค ก็แอดเราบอกมานะ ชื่อตามชื่อช่องเลย เดี๋ยวเราแปะให้ แล้วก็จอยเข้ามา อยากลอยมีดเด้อ อ่าอ่าเมาส์ โอเค ไอ้หญิงมั่วโดนเฉย เชฟ สเต็ปคนโหด ก็สเต็ปคนโหดนะครับ เข้ามาทีหลังก็ยังตามได้ โอ้ ไฟเผามัน สวย อืม เข้ามาทีหลังก็ยังตามทันเนาะ ชิป โอเค อ่ะ ตาย ทิ้งชื่อไว้หน่อย โอเค ได้ได้ได้ หายไปละ เอ๊ะ โดนลอย โอเค ตายอีกละ โอเค ชื่อ Roblox ก็ตามนั้น จบตอนนี้เดี๋ยวไป add ให้เนาะ โอ้ ปืนนี้บ่อยจังเลยเฮ้ย โอ้ โดน โดนรอย อืม เอ่อ อะไรมันจะ เข็มด้านบนฮะ คือหรือน่ะ เออ หันมาไม่ทัน ใน Discord หมดอายุ เออใช่ ลืมไปเลย หมดอายุบ่อย ไอ้เพื่อนวีน เฮ้ย ไว้เขาลอยทำไม อย่างชอบเลยเพื่อนเนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ใน Discord ใหม่แป๊บนึง เอ็กซ์ ดี เออ เพื่อนคือมันเดินหนีแล้วมันไม่มองหลังอะ มันก็เลยโดนเลย เฮ้ย สวย เกือบจะชนะอยู่แล้วเนี่ย เพื่อนไม่ใช่สมอง โดนเขาหลอยนะ เฮ้ย มีคนจอย วัด โอ้โห ฆ่ากันรัวจังเลย ยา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  หลัง เออตายอีกละ เออว่ะใช่ลืมรับแอด โอเคไปแอดแป๊บ นี่ไงเจอละ ชิป เดี๋ยวกลับมา กลับมาแล้ว ตามทันเลยนะ คนเก่ง ตามทันแน่นอน ไม่กี่คิวเอง จริงไหมเพื่อน สวย เออ คิวเอฟเฟกบัง ในดิสเปิดไมค์ไม่ได้เหรอ อ๋อ บางคนผมก็ปิดไมค์หมายถึงผมหรือเปล่า ผมลืมเปิดไมค์ในดิสอะ เพราะพอดีว่าเมื่อกี้ต่อไมค์ใหม่มา อันเก่ามันเสียงรบกวนเยอะ เปลี่ยนไมค์แล้วมันลืมกด setting อะไรนั่นแหละ มันเลยเปิดไม่ได้ หมายถึงใครอะ หมายถึงน้องหรือว่าผมที่ที่เปิดไมค์ไม่ได้เปิดไมค์ โอเค ฝีมือสูสีกับเชนอืม แต่ก็ตามเมื่อกี้ผมก็นำเชนไปเยอะอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ดิในปกติผมนำเชนแต่ในแบบถ้าหนึ่งหนึ่งกันส่วนใหญ่เชนจะนำผม ตาย ผมเล่นในมือถือไงผมเล่นไปดูไปไม่ได้อ๋อ โอเค มา เปิดไมค์ อันนี้เปิดไมค์ละ โอเค ตามทันเลยอีกไม่กี่คิว ใช่ไหม อีกไม่กี่คิวเองเพื่อน หันมาโคตรเร็วเลย แล้วก็มีคนฮัลโหล มุก K Y Y Y K K Y Y โอเค No one มาแล้ว โอ้โห ตาย จะตามที่หนึ่งทันไหมเนี่ย จะตายเพราะชอบเลื่อนออกนอกจอนี่แหละ โอเค เพื่อน ลัดไปหนึ่งตัว ก็ยังจะเอา สวย ตามทันแล้ว โอเค เขาเสียไม่ทองแล้ว เลือด เลือด สวย น้ำหมดจด เพื่อนชอบแย่งตลอดเลย จริงไหม สวย ชนะละ โอเค อืม รับแป๊บ โอเค รับแล้วจ้า กดรับละ ชิบ ลอลอืม <laughs> มีคนบอกแฮกเกอร์ด้วย มีคน มีคนบอกแฮกเกอร์อ่ะ เก่งเกิน อืม ได้ได้ อันนี้พวกเคยรวม ปะหรอกคนเข้าน้อย ก็เลยเปิดได้ หลังๆ เดี๋ยวจะไม่เปิดละ โอ้ อืม แล้วแต่ มีคนบอกหนึ่งหนึ่งด้วยฮะ เออ แพ้ละ ส่วนใหญ่ชอบยิงไก่มากกว่ามัน เก่งในเซิร์ฟปกติแต่กากในหนึ่งหนึ่งอะนะ อ๋อ โอเค สวยยิงได้ละ สวย โอ้โห มากันตั้งเยอะ จะยิงไงเนี่ย เพื่อนอย่างเยอะเลย ยิงไม่โดนเลย สวยจริงๆ โอ้โห เพื่อนต่อให้หน่อย ไม่ช่วยกันเลยทีม อย่างชอบเลย ไม่เป็นไร จะโดนยิงหรือจะยิงโดน โอ้พี่มี Robux เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้เราเหลือประมาณหกสิบกว่า ไม่เหลือแล้วเหรอ โอ้โห น้อง เหลือหกสิบ ไม่รู้จะไปซื้ออะไร skin ก็แต่งจนแบบได้ละ อืม ไม่ได้เล่นนานแล้ว ส่วนใหญ่ไม่ค่อยแบบฟาร์มไหม เออ ลืมบอกไปสอง ถ้าเกิดสองร้อย sub เร็วๆ ก็จะมีแจก Robux เนอะ แข่งอาร์เซนอลที่หนึ่งหนึ่งพัน Robux อ่า ที่สองห้าร้อยที่สามสองร้อยห้าสิบ ถ้า ถ้าแจกแบบ ถ้าแจกทุกคนก็ได้คนละประมาณหก Robux คนเล่นเก่งนี่คือแบบได้เยอะมากเลย อ๋อ หน้าสีน้ำเงินหรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อ สวยเพื่อน เสียงเข้านิดนึง แต่แต่ในไลฟ์มันไม่เข้านะ ในไลฟ์มันมัน bug เนื้อ เก็บคู่เลยครับ เก็บคู่กูยุทธภพ เพื่อนเก็บหน่อยด้านล่าง โอ้โห มันเก็บเลือดไปอีก สวยจริงๆ เออนี่ไงได้คิวแล้ว ไม่เข้า โอ้โห ราชากันยิงไม่โดน โอ้โห โลเพสแซทีวีให้ ให้ให้ให้จืด what's up โอ้โหจับ ไรอะหันให้เรานะ โอ้โห อุตส่าห์หัน อุตส่าห์หันหลบแล้วนะ แข่งกันบทเพลง ติดเหรียญไม่ค่อยได้ stream อ๋อ น่าสงสารนะเนี่ย โอ้โห หนีแป๊บ เสียง มีคนบอกยี่ เพราะอะไรไม่รู้ ใช่ แข่งอาร์เซนอลก็รอบเดียวพอ ใช่สปี ถ้าข้ามไม่ได้แต่ไงก็อย่าลืมมีหก Robux ที่แจกได้ทุกคน เทคนิคเหรอ ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ควงมีดไปควงมีดไปเดินไปอะ มันแล้วแต่ความแม่นด้วย ใช่ มันแล้วแต่ความแม่นอะการเรียนต้องมาก่อน YouTube ไว้ที่หลังอ๋อ เอาจริงผมก็ไม่ทิ้งนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมไม่ไลฟ์แสดงว่าติดเรียน แต่ส่วนใหญ่ก็ทิ้งไว้ไม่เกินสองวันหรอกมหนึ่ง คือถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบว่า ไม่ได้ไลฟ์มาสองวันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ แบบว่า ปล่อย YouTube ไว้ไม่เกินสองวันอะ ถ้ามันเกินสองวันนี่คือแบบไม่ได้ ต้องกลับมาไลฟ์ อ๋อ เห็นเพื่อนที่เล่นในมือถือเขาบอกว่าถ้าเขาโดดคือมันย่อเองอัตโนมัติเลย อืม อีก อีกเทคนิคก็นั่นแหละย่อยิงมันจะหลบกระสุนง่ายขึ้น YouTube มาก่อนในหลัง สำหรับบางคนนะลลลล ตกใจหมด ใช่จริง เมื่อกี้เพิ่งโดนสดๆเลยโดนโดนด่าว่าโบ มันแล้วแต่ความแม่นกับฝีมือเอาจริงๆ มันจะมีโปรแบบว่า มันจะมีโปรสองแบบคือแบบ แบบเห็นยากหน่อยก็คือแบบโปรเนียนแบบเนี้ย แบบล็อกหัวล็อกหัวปิดบ้างเปิดบ้างแบบเนี้ย แต่แต่บางคนคือแบบโปรแบบเห็นเลยอะโปรเห็นเห็นเลยแบบวับไปวับมา teleport วิ่งเร็วบ้างเหอะ อันนั้นคือโปรแบบเห็นเร็ว วันหลังก็ด่าไปด่ามั่วแบบว่า คือต้องให้เห็นจะๆเข้าใจปะ บาง เห็นบางคนก็ด่าว่าโปรวาร์ปนะแต่ความจริงคือแบบเขาแหลกอะแหลกแบบค้างอะ ค้างแล้วมันก็ไปไปมามา โอ้โห no effect อะ โอเคชนะละ โอ้โหห่างกับที่สองแค่หนึ่งคิวเอง no dude วินสกินทูที่ได้ที่สามเมื่อกี้ เนี่ยมันก็จะมีคนด่าแฮกเกอร์เนี่ยแล้วแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยด้วยใช่ อืม ครับ วาย ที เอ็กซ์ ดี skin นี่มันแบบ หัวสีหัวกาแล็กซี่อะ เสื้อแดงๆอะที่สามเมื่อกี้ อ๋อ skin ใน map อะนะในอาร์เซนอล อ๋อ skin ไม่รู้ของผมมันเป็น skin แบบสุ่มไปเรื่อยๆเวลาตาย สองนาทีอ่ะอืมอ๋อ ก็ทำได้เนาะ อ๋อเหมือนเชนเลย กรณีตัวอย่างเชนเนี่ย เราโดนด่าโปรวาร์ปเพราะเน็ตกากใช่ คือเชนแบบชอบค้างอะ ค้างปุ๊บเชนก็แบบอยู่กับที่แล้วก็ วาร์ปไปมาแบบเนี้ย ทั้งที่ความจริงแค่แบบ อ๋อไอเบคอนนั่นเองไอปากดีอะด่าคนอื่นว่าเบคอนเอ้ยไม่ใช่เบคอนดิ noob เอ้ยไม่ใช่ noob จำอะไรผิดเนี่ยแฮกเกอร์เออ ที่มันไปด่าคนอื่น สวย อืม ไม่อร่อย เดี๋ยวเสร็จตอนนี้ไปแล้วนะทุกคน ชิป ใช่ ความจริงกะจะทำดิสต่อแต่อยู่ได้แป๊บเดียว อะไรเหรอ สมุทรสาคร เออเอาลงหลุมสิเพื่อนโอเค อ๋อเออไม่รู้จะยิงใครก่อนเนี่ย เอออย่าลอยเพื่อนเอ้ยอย่าลอยเราสิ มันจะมีพวกคนที่แบบ หืม ยังไงเอ่ย คือบางคน ใช่ หรือตัวไหนเลือกน้อยก็แย่งเพื่อนไปเลย เอาจริงถ้ารู้เลือกศัตรูก็ดี จะได้กะถูก เพราะเก็บเสียงอันนั้นแม่นอยู่แต่ไม่เท่าแบบไอ้พวกแบบ ปืนที่มันแบบยิงแล้วโดดดึงๆอะ อันนั้นคือแม่นอยู่แต่ไอ้ปืนที่มันแบบโดดดึงๆได้ยิงทีละนัดแบบเนี้ยอันนั้นคือเกลียด โอ้โห ปืนบางอันก็โหดเพราะแบบมันยิงมารวมกันอะ ไม่รู้ดิสองสามร้อยมั้ง กากมาก ไม่ได้ฟาร์มเลย คนสองเท่าไหร่เอ่ย โอ้ยี่ห้าเองเหรอ รู้จักมีเจแอนไหมอืมเชน โนบิตะ แล้วก็หน้าสุด epic ของเขา โอ้โหตาย เกลียดปืนพกมาคาโลฟกับไฮอะไรไฮพาวเวอร์เนี่ย ว้าวว้าวว้าวโอ้ ตาย ตายโง่ ยืนติดเสา อืมก็ไปนอนมั้ง ถ้าเกิดถ้าเกิดยังอยู่ต่อได้ก็ทำดิสใหม่เพราะมันโล่งๆ การตายที่โง่ที่สุดก็คือการปีนบันได แล้วโดนหลอย เกลียด เป็นบันไดเลื่อนแทนไม่ได้หรือไง เฮ้ยเลือดไปเก็บให้เรา โอ้โห มีคนตามมาแล้วอะ เอฟ ซี เบเบ้ ใช่ แต่บางคนมันก็ toxic แล้วก็กากด้วย แล้วแต่ ยิงแล้วเต้นดึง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 ดักแดกดักแดก ดักแดกดักแดก แย่ละ เกือบชนะแล้วอ่ะยืด อีกสักตาไหม อ่ะตาหนึ่งก็ได้ ตาหนึ่งดีกว่า หนึ่งหนึ่งอ่ะ แน่ใจนะ อย่าดีกว่า งั้นพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ไม่ก็วันที่ว่าง ใช่ อีกตาเดี๋ยวไปนอนต่อ โอเค ทุกคน อีกตาหนึ่งนะ พออีกตาหนึ่งแล้วก็อีกตาหนึ่ง ตอนนี้เหรอ ถ้าเป็น wallet ก็ร้อยหนึ่ง ตอนนี้ อยากเข้าแดง ใครมัน อ๋อในเกม เก้าพันหก อืม สะสมเอาไว้ ไม่รู้จะไปซื้ออะไร อืมอ๋อ เอาจริง หนึ่งวิหนึ่งไหม ไม่ ตอนเนี้ย ตอนนี้ไม่หนึ่งหนึ่งหรอก เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอีกสักตาไหมอีกสักตาไหมอีกสักตาไหมต่อไปเรื่อยๆ จนจนไม่สิ้นสุด ไข่มันแคมด้านบนนะฮะ เออ เชนนี่ มี skin โทนหนึ่งหนึ่งไหม ไม่สิ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น อีกสักตาไหมอีกสักตาไหมอีกสักตาไหมต่อไปเรื่อยๆ จริงไหมท่านผู้ชม เชนนี่ขี้เรือนแสง ฟูสโตกยืด จัดเต็มเลย เอาไหม เอาไหม เอฟ ซี เผยเวนนั้นหลอยมีดอะ สวยไปทั้งนั้น สวย เชนจะหลอยบี้เขาอีกเหรอ ฮะ บาปกรรมเนี่ย รู้จักกันบ้าง มนุษย์ซึ่งกันและกันนะเฮ้ย เออ แหม อีกใจหนึ่งก็อยากจะดูคอมเมนต์อีกใจหนึ่งก็อยากจะตั้งใจเล่นเนาะ สวัสดีเกมมิ่ง เออ ชนะได้หนึ่งพันอาร์ ใช่ ใช่ สองร้อยซับก็จะนะ แข่งแล้วก็แจก แต่คนแข่งต้องไม่ใช่คนในทีมนะ ต้องเป็น เอฟ ซี ใหม่ๆ ไว้ถ้าเวลาซับนี่คือแบบ กรี๊ดแตก ถ้าไม่กิน พอซับ พอซับเยอะๆ แล้วก็ไป ใช่ ไม่ลืมหรอก ส่วนใหญ่ไอ้พวกแอดมินเนี่ย ก็คือคนตอนมาซับน้อยๆ แล้วพอเขาเข้ามาคุยก็สนิทกัน แล้วก็ให้ พวกคนมาใหม่ๆ มันจะได้สิทธิ์เยอะไง แบบว่าบางคนได้แอดมินเลยแบบเนี้ย เข้ามาพูดดี กรี๊ด อืม ใช่ จะจำได้แม่นเลย อ๋อ ที่มันแบบบลื้นบลื้นใช่ไหม คานะฮะ ที่แปลว่ารถ คาที่แปลว่ารถ เดี๋ยวจอด จอดตลาด ลงไปเข้าห้องน้ำ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรัก อ๋อ เอาลิงก์มาไฟมา เอา เอามาทำไม อย่าเพิ่งสิ นายจะมาก่อกวนฉันระหว่างเล่นไม่ได้นะ ก็ดีสิครับ ยิงไปเลย เออ มันจะมีคนนึง แล้วมันก็ยืนยิงเสาด้วยบางคน ยิงทำไมไม่รู้ บั๊กมั้ง หรืออาจจะมองผิด ก็แค่จะยังชนะเอา บางคนไม่เร็วขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปนอนแล้วล่ะ เด็กน้อย ได้ มันจะมีบาง มันคล้ายๆ อ๋อ จอไฟนอล คล้ายๆไฟนอลฟอร์ดใช่ป่ะ แบบนั้นแหละ ก็ดี โอ้ อย่าทำลายซึ่งกันและกันเลย เชน เราทีมเดียวกัน โอ้ กดเรียนยังชนะผมไม่ได้หรอก พอเดี๋ยวตอนนี้เสร็จก็จะไปแล้ว ในเซิร์ฟก็น่าจะมีคนเดียวที่แย่งชนะได้ก็คือ เอฟ ซี Baby เฮ้ย ถ้าเกิดเจอผมให้มามอบ <laughs> ชอบเรียก ชอบเรียก เอฟ ซี มามอบ ไม่รู้เพราะอะไร เอ่อ พรุ่งนี้ก็แล้วแต่เวลาด้วย เป็นไปตามยถากรรม อย่าดิเชน สี่จุดสี่ห้า รอไปนานเหมือนกันนะเนี่ย เรานอนเที่ยงคืน everyday เออ ตอนเลยก่อนไปปะหรอกอยาก อยาก เอออยากได้นานกันเนี่ย แต่มันเกินไป เชนโดนหลอยอ่ะ อืม น้องก็แต่กับตาดอกแดกไป แล้ว ไปทุกคน เดี๋ยวไปละบาย กระต่ายกับเต่าเนี่ยแหละ ไปปี โอเค